โอ้ยย่างเสร็จแล้วฮะ วางบนจานแล้วนะ นี่แหละฮะคือ ปลา ช้างเหยียบ นะหรือว่าปลากา คล้ายๆปลานิลเลยฮะเนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้ฮะมื้อนี้เมนูย่างปลาอีกแล้วฮะ เนี่ยปลาย่าง ปลาแบบนี้คล้ายๆปลานิลนะฮะนะ ก็เป็น ปลาตามแม่น้ำลำคลองเรานี่แหละนะปลาธรรมชาติ นะก็คือ ปลากาหรือว่า ปลาช้างเหยียบ แต่ว่าภาษาถิ่นเขมรที่นี่เขาเรียกว่า อ่าไตรกันตรอบนะ เนี่ย
โอ้ยพี่น้องดู
ซื้อราคาถูกๆ
นะ มันมันหยดติ๋งติ๋งติ๋งเลยเนอะดูไฟแวบเลย โอ้โหนี่เนี่ย พริกสักหน่อยโอ้โหเนี่ย เนี่ย ปลานี้ถือว่าหากินยากนะก็ได้ไม่ไม่ไม่เยอะนะแต่ละครั้งนะ ทีนี้พี่ หวงไปตลาดนะไปเจอ เห็นเขาขายนะถุงละสามสิบบาท โหได้หลายตัวนะ <laughs> เนี่ยเนี่ย สวยๆเดี๋ยวรอชิมกันว่าจะอร่อยหรือเปล่าฮะ ไตรกันตรอบนะฮะหรือว่า ปลากา ปลาช้างเหยียบ หรือว่าที่เรียกว่าปลาอีเปอร์ โอ้โหมีหลายชื่อมากเลยครับบรรยากาศยามเย็นๆนั่ง ย่างปลานะ มีความสุข จิบสักนิดสักหน่อยนะเพื่อ กระตุ้นเลือดลมนะทานข้าวได้ โอ้ยย่างเสร็จแล้วฮะ วางบนจานแล้วนะ นี่แหละฮะคือ ปลา ช้างเหยียบ นะหรือว่าปลากา คล้ายๆปลานิลเลยฮะเนี่ย โอ้นี่น้ำจิ้มสูตรเด็ดพี่หวงนะฮะ อืมเนี่ยเข้ากันมากๆเลย กลิ่นหอมมากเลย นะใส่ ผักชีใบเลื่อยใช่ไหมเนี่ย อืมผักชีใบเลื่อย หอมมาเลย